พรหมลิขิตความรักของคุณนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่สำรับนี้นะคะ จะบอกอะไรกับเราได้บ้างนะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นนะคะ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจนะคะ ก็วางลงเอาไว้ตรงนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานประจำตัวของคุณกันก่อนนะคะ อัศวินถือถ้วยนะคะ สเตรนค่ะ คุณเป็นคนแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งมากๆคนหนึ่งเลยนะคะเนี่ย เป็นคนกล้าได้กล้าเสียนะคะ ใจเด็ดเดี่ยวนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายก็ตามนะคะ เราก็มีไพ่ The Sun ขึ้นมานะ มีไพ่3ดาบนะคะ มีไพ่1ถ้วยค่ะ ตอนนี้คุณเจอแล้วนะคะเนี่ย โอเคค่ะ พลังงานของคุณนะคะ เป็นพลังงานของคนธาตุน้ำ แล้วก็คนธาตุลมนะคะ ส่วนราศีที่เจาะจงนะคะ ก็คือราศีสิงห์ นะคะ แล้วก็มีพลังงานของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ จากที่บีได้พูดทิ้งเอาไว้ว่าคุณเจอคนที่ใช่ของคุณแล้ว เนื่องจากว่านะคะ มีไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมาตรงนี้นะคะ แล้วตามด้วย Wheel of Fortune เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่อนข้างชัดเจนมากๆว่าพรหมลิขิตแห่งรักของคุณนั้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ ถึงแม้ว่า ในช่วงนี้นะคะ พลังงานของคุณน่ะมีความคิดมาก มีความรู้สึกว่าไม่มีความสุข รู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไป รู้สึกว่าเขาไม่เหมือนเดิม รู้สึกว่าเขาน่าจะมีอะไรลับหลังคุณหรือเปล่า แต่ตามพลังงานของไพ่ที่ออกมา เขาก็ยังรักคุณเหมือนเดิมนะ ก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ ไม่ได้มีการทำอะไรลับหลังกันทั้งสิ้นจากพลังงานของคุณนะคะแล้วบีนะบอกได้เลยว่า ตอนนี้มันเป็นเพียงแค่ความคิดในฝั่งของคุณเท่านั้นนะคะ ที่คิดว่า เอ๊ะ เขาอะค่ะ มีอะไรหรือเปล่านะคะ หรือว่า เอ๊ะ นะคะ เขาอะทำไมถึงกลับบ้านผิดเวลาอ่ะตัวของคุณเองก็จะมีความสงสัย จะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าระแวงระวังตลอดนะคะ แต่คุณน่ะก็คือ อาจจะยังไม่ได้ถามเขาตรงๆ เหมือนรอเก็บหลักฐานก่อนรอสังเกตการอยู่ประมาณนี้นะคะ แต่บีบอกได้เลยว่า มันไม่มีอะไรแบบนั้นนะคะ ไม่ได้เป็นในแบบที่คุณสงสัย ไม่ได้เป็นในแบบที่คุณ กังวลอยู่ในตอนนี้ เพราะว่าพลังงานความรักประจำตัวของคุณตรงนี้ค่ะ ยังคงเป็นความรักที่มั่นคง ยังคงเป็นความรักที่มอบให้กันและกันด้วยใจที่แท้จริงอยู่เลยนะคะ คุณเจอแล้วนะ พรหมลิขิตแห่งรักของคุณนะเริ่มทำงานแล้วนะคะเรามาดูกันต่อนะคะว่าแล้วนะคะพรหมลิขิตแห่งรักของคุณนะจะเป็นยังไงอีกนะคะ สามเหรียญ ช่วงนี้เหมือนห่างๆกันไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่เลยนะคะ อัศวินถือดาบนะคะ ไพ่เดอะมูนนะคะ ต่างคนต่างคิดถึงต่างคนต่างเฝ้ารอคอยนะคะ ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันจริงๆด้วยราคาในช่วงนี้นะ10เหรียญ มันชัดเจนนะว่าความสัมพันธ์เนี้ยค่ะโอเค นะคะความสัมพันธ์นี้ยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงอยู่นะคะ พรหมลิขิตแห่งรักของคุณยังคงเป็นกันและกันสองคนจริงๆค่ะ ต่อให้ในตอนนี้จะไม่ได้คุยกันนะคะเนี่ย ไพ่ออกมาเป็นไพ่ของการตัดการติดต่อสื่อสาร เป็นไพ่ของการเหมือนไม่สนใจกันแต่ว่าจริงๆแล้วแอบมองแอบสนใจแอบดูแอบเล็งนะคะแอบคิดถึงกันอยู่ทั้งคุณและเขาต่างก็คิดถึงกันทั้งคู่เลยนะคะทีนี้พี่ไพ่ก็บอกว่าจากเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะที่นำพาให้คุณและเขามาเจอกันนะคะมันก็จะเดินต่อไปเรื่อยๆในความสัมพันธ์ไม่ว่าตอนนี้สถานะของคุณและเขาคนนี้ค่ะจะเป็นสถานะใดก็ตามแต่ในอนาคตนะคะจะมีสถานะที่มันชัดเจนมั่นคงมากขึ้นเพราะว่าไพ่ครอบครัวขึ้นมาไพ่ของคนที่ตั้งอกตั้งใจในความสัมพันธ์ก็ค่อนข้างชัดเจนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะก็คือความรักที่แท้จริงนะคะความรักที่จะอยู่คู่กันไปจนแก่เฒ่าความรักที่จะทนุถนอมใจกันและกันมากขึ้นถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะเราอาจจะไม่เข้าใจกันเราอาจจะมองข้ามนะคะ บางสิ่งบางอย่างต่อกันแต่จริงๆแล้วลึกๆอะค่ะก็ยังคงมีแรงปรารถนาดีให้กันและกันอยู่เสมอนะคะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle นะ ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ยืนยาวนะคะ ใบที่2นะคะเป็นไพ่ความยุติธรรม ใบที่3นะคะเป็นไพ่เดือดเนาะเนี่ยมีปากเสียงกันจริงๆนะ ในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะมีปากเสียงกันจริงๆมีประเด็นมีปัญหามีความไม่เข้าใจกันจริงๆค่ะแต่นะคะต้องย้ำเลยว่าพรหมลิขิตแห่งรักของคุณในตอนนี้ค่ะจริงๆบีรู้สึกว่ามันเดินมาถึง ตอนกลางของความสัมพันธ์แล้วนะตอนกลางของความสัมพันธ์นะคะจะเป็นตอนกลางที่ค่อนข้างยากสำหรับคุณเพราะมันจะมีคำถามในใจจะมีประเด็นจะมีปัญหาจะมีช่วงของการทะเลาะจะมีช่วงของการไม่ใส่ใจกันจะมีช่วงของความเบื่อหน่าย นะคะเมื่อผ่านช่วงตอนกลางตรงนี้ไปได้แล้วในความสัมพันธ์นะคะความสัมพันธ์จะเข้าสู่ตอนปลายนะคะซึ่งจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่กันไปจนแก่เฒ่าจริงๆแต่กว่าจะไปถึงวันนั้นต้องมีการพูดคุยและปรับความเข้าใจกันต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงซ่อมแซมแก้ไขความสัมพันธ์ที่มันบิดเบี้ยวไปนะคะต้องได้มีการทำให้ทุกๆอย่างในความสัมพันธ์นะคะกลับมาอยู่ในจุดที่เรารู้สึกเหมือนกับว่าทุกอย่างมันสามารถที่จะกลายเป็นจริงได้ทุกอย่างมันสามารถที่จะทนุถนอมซึ่งกันและกันได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะเกิดกระบวนการของความสัมพันธ์ที่ไปกันได้ตลอดรอดฝั่ง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเจอคนที่ใช่ของคุณแล้วนะคะ แล้วเรามาดูต่อในส่วนของ วันเกิดวันที่นะคะแล้วก็ราศีเพิ่มเติมนะ ราศีเมษนะคะหรือคนที่เกิดวันที่1ค่ะคนที่เกิดวันที่24นะคะคนที่เกิดวันที่26ค่ะราศีมีนนะคะหรือคนที่เกิดวันที่12ค่ะ คนที่เกิดวันที่22นะคะแล้วก็คนที่เกิดวันจันทร์นะหรือคนที่เกิดวันที่14นะคะตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะตัวเลขแรกก็คือเลข25นะคะเลขต่อไปก็เลข31นะต่อไปก็57นะคะ13 77นะคะแล้วก็55ค่ะ โอเคนะคะนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ